สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคติการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ในเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดขึ้นมาของคติการบูชาพระบรมสารีริกธาตุนั้นนะ ได้มีกล่าวไว้ในมหาปรินิพพานสูตร ของมิลินทปัญหาว่า ขณะที่พระพุทธเจ้าใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ทรงตรัสแก่พระอานนท์ซึ่งทูลถามวิธีการปฏิบัติต่อพุทธสรีระ ว่าให้ฌาปนกิจแล้วสร้างสถูปบรรจุพระสารีริกธาตุ เหมือนดังพระเจ้าจักรพรรดิแต่ก่อนมา ภายหลังเมื่อมีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว โทนพราหมณ์ก็ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุนั้นออกเป็นแปดส่วน แจกจ่ายให้แก่กษัตริย์แต่ละเมือง เพื่อไปสร้างสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้สักการะบูชาในแต่ละเมือง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ก็จึงเกิดมีพระธาตุเจดีย์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ในเวลาต่อมาพุทธศาสนาในอินเดียเริ่มเสื่อมลง จึงไปเจริญรุ่งเรืองในทวีปลังกา และเมื่อพระสงฆ์ลังกาได้เดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแผ่นดินอันห่างไกล ก็มักจะอัญเชิญพระบรมธาตุติดตัวไปเพื่อบรรจุในเจดีย์ที่สร้างใหม่ เมื่อเป็นดังนี้แล้วในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า อันเป็นระยะเวลาที่ความนิยมในพุทธศาสนาแบบลังกานั้นได้แพร่หลายออกไปมาก จึงส่งผลให้ประเพณีสร้างวัดที่มีเจดีย์พระธาตุเป็นศูนย์กลางชุมชน อย่างที่เคยแพร่หลายในสมัยทวาราวดี ก็กลับได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง ในลักษณะที่เรียกว่ามหาธาตุกลางเมือง ก็เกิดมีการสร้างพระธาตุเจดีย์ตามเมืองต่างๆ เช่น วัดพระธาตุดอยตุงที่จังหวัดเชียงราย หรือวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร วัดพระธาตุศรีจอมทองที่จังหวัดเชียงใหม่ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารที่จังหวัดนครพนม วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือวัดพระธาตุลำปางหลวงที่จังหวัดลำปาง หรือวัดพระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนเหล่านี้เป็นต้น สำหรับในแผ่นดินล้านนานั้น เมื่อรับพุทธศาสนาลังกาวงศ์จากสุโขทัย ในต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้ว จึงเกิดความนิยมการสร้างวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชนในสองลักษณะด้วยกัน อย่างแรกก็คือ จะตั้งอยู่บนที่ราบนอกเมืองหลวง ซึ่งล้อมรอบโดยคูน้ำคันดิน อย่างเช่น วัดสวนดอกพระอารามหลวงอย่างนี้เป็นต้น หรืออย่างที่สองก็ตั้งอยู่บนภูเขาสูง ก็อย่างเช่น วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรมหาวิหาร ทั้งนี้ กษัตริย์ผู้สถาปนาเจดีย์ก็มักจะกัลปนาที่ดินรวมถึงข้าทาสผู้คน ไว้ให้เป็นผู้อุปถัมภ์ พระบรมธาตุเจดีย์ ซึ่งทั้งนี้นั้นก็มีการ สร้างความนิยมให้จารึกประกาศการสร้างเจดีย์และคำปรารถนานั้นไว้ ในปริมาณวัดบนภูเขาสูงในภาคเหนือตอนบนนั้น จะมีมากกว่าในภูมิภาคอื่นของประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัด โดยลักษณะพิเศษที่ถูกพัฒนาขึ้นในล้านนานี่แหละ จึงเกิดจากการผสมผสานคติความเชื่อของชาวพื้นถิ่น เกี่ยวกับสถานที่เซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษ บนยอดภูเขาสูง รวมกับคติการนับถือพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งบรรพบุรุษของพุทธศาสนาศาสนิกชนนั้น และคติเรื่องเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาลตามไตรภูมิพระร่วง ก็มีจุดประสงค์นั้นเพื่อการผสมผสานความเชื่อพื้นเมือง ให้เป็นหนึ่งเดียวกับความเชื่อทางพุทธศาสนา วัดพระธาตุบนภูเขาสูงในล้านนานั้น มักมีประวัติความเป็นมาในรูปแบบตำนานพระธาตุประกอบอยู่ด้วยเสมอ ที่สำคัญอย่างเช่นตำนานพระเจ้าเลียบโลก อันกล่าวถึงการเสด็จมาโปรดสัตว์ของพระพุทธเจ้าในสุวรรณภูมิ ทั้งชนพื้นเมืองที่อาศัยบนดอยสูง อย่างเช่นชาวเมง ชาวลัวะ เหล่านี้เป็นต้น และชนพื้นเมืองที่อยู่ในที่ราบ อย่างเช่นชาวไทยเป็นต้น พระองค์มอบพระเกศาธาตุให้กลุ่มชนพื้นเมืองได้กราบไหว้บูชา หรือไม่ก็ประทับรอยพระพุทธบาทไว้ ในกรณีที่พื้นที่นั้นๆไม่มีสถานที่อันเหมาะสมที่จะสร้างเจดีย์ ลำดับจากนั้น จึงทรงแสดงพุทธธรรมนายว่าภายภาคหน้า จะมีกษัตริย์หรือพระเถรานุเถระองค์สำคัญ เดินทางมาสร้างพระธาตุเจดีย์ และอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ภายหลังผู้คนในดินแดนล้านนา ได้พัฒนาคติการบูชาพระธาตุ จนเป็นประเพณีการเดินทางไปบูชาพระธาตุองค์สำคัญในล้านนา และดินแดนใกล้เคียง ตามปีเกิดของแต่ละคน ที่เรียกว่าพระธาตุประจำปีเกิด ทางอาจารย์ศรีศักดิ์ วัลลิโพดม ท่านได้สรุปเกี่ยวกับลักษณะการบูชาพระธาตุ ในดินแดนภาคเหนือของไทยไว้อย่างชัดเจนไว้ว่า ท่านนั้นคิดว่าเมื่อพิจารณาร่วมกันระหว่างสุโขทัยและล้านนา ในเรื่องเกี่ยวกับคติความเชื่อ ตลอดจนประเพณีที่เกี่ยวกับพระบรมธาตุแล้ว ก็อาจกล่าวได้ว่า เรื่องราวจากรัฐทั้งสองนี้ ได้ให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ และสมบูรณ์ที่สุด เกี่ยวกับการบูชาพระธาตุหรือพระบรมธาตุ ในคติทางพุทธศาสนาเถรวาทในลัทธิลังกาวงศ์ สำหรับศิลาจารึกสุโขทัยซึ่งเป็นหลักฐานชั้นที่หนึ่ง ก็ล้วนแสดงให้เห็นชัดว่า กษัตริย์และประชาชนกราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุกันอย่างไร โดยจากสุโขทัยต่อเนื่องด้วยล้านนาที่มีพระภิกษุสงฆ์และผู้เรียบเรียงประวัติความเป็นมาของพระบรมธาตุไว้ชัดเจน ประวัติพระธาตุหรือตำนานพระธาตุนั้น ก็หมายถึงตำนานหรือประวัติความเป็นมาของบ้านเมือง ในแต่ละท้องถิ่นนั้นด้วย เอกสารสำคัญของล้านนาที่นับได้ว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อันเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และบ้านเมืองแว่นแคว้นต่างๆในดินแดนประเทศไทย ก็คือบรรดาตำนานต่างๆ ซึ่งพระเณรที่เป็นปราชญ์ของล้านนา ในสมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นแต่งขึ้น อย่างเช่น จินการมาลีปกรณ์ ตำนานมูลศาสนา และจามเทวีวงศ์ ที่กล่าวถึงการเผยแผ่ของพระพุทธศาสนาจากอินเดียและลังกา ที่เข้ามาในสุวรรณภูมิ เกิดมีบ้านเมืองแว่นแคว้นต่างๆ ที่นับถือพระพุทธศาสนา ทั้งที่มีอายุร่วมสมัยกัน และที่พัฒนาขึ้นภายหลัง นับแต่เมืองหริภุญชัย พุกาม นครศรีธรรมราช ละโว สุโขทัย ตลอดจนล้านนาประเทศ